สรุปผลวีลีกญี่ปุ่นรอบเพลย์ออฟ โอกายาม่าของโมเมธนัชชารอด ส่วนโออิตะของกันตพลตกชั้นไปเล่นดิวิชั่น 2 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ความเคลื่อนไหวหลังจบวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 1 ประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล 2022-23 ซึ่งโอกายาม่าซีกันต้นสังกัดของธนัชชาสุขสด บีหลังทีมชาติไทย มีโปรแกรมเล่นรอบเพลย์ออฟเพื่อลุ้นว่าจะอยู่รอดหรือหล่นไปเล่นดิวิชั่น 2 กับกุนมะแบงก์กรีนวิง ทีมรองแชมป์ดิวิชั่น 2 ในวันที่ 8-9 เมษายนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าโอกายาม่าซีกันที่เก็บชัยชนะตุนไว้ก่อน 3-0 เซต ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเอาชนะกุนมะแบงก์กรีนวิงส์ 3-1 19-25 25-11 25-15 และ 25-23 ทำให้โอกายาม่าได้สิทธิ์เล่นต่อวีลีกดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2023-24 ขณะที่ประเภททีมชาย โออิตะมิโยชิไวเซแอตเลอร์ ทีมของเติร์กกันตพลคูณมี ทีมอันดับ 10 จากดิวิชั่น 1 พ่ายให้กับโวเรอัสฮอกไกโด ทีมแชมป์จากดิวิชั่น 2 ไป 2 แมตช์รวด ทำให้โออิตะมิโยชิต้องตกชั้นไปเล่นในวีลีกดิวิชั่น 2 ฤดูกาล 2023-2024 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ